ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
ไม่ไล่แล่นแม่ เออ นั่นไม่ใช่ของจริง ถูกต้อง
หน่อไม้ไล่
เพิ่นนี่ว่าหน่อไม้ไล่ผมบ่
เนาะ ลืมได้นี่ เก็บมาจากมื้อเลยคะ
มื้อเดียวนี่แหละค่ะ
แม่นแต่บอก
จ้า
คือแข็งโกโดอยู่บัดนี้
โอ้ย เดี๋ยวมาของแข็งอยู่แน่
แข็งกะเดียวแข็งกะจะแข็งที่ล่ะคะ
วะเฮ็ดได้บ่ เอาซอยบ่เฮ็ดนะ
อันนี้แล้วมันแห้งอ่อน ตัวเหี่ยวหรือว่าแห้งอ่อน เออ
เข้าไปบ่คือแข็งโกโดอยู่
เออ มันก็แข็งคือเจ้ามันนี่เนาะ
ใจเด้อ เฮ็ดได้บ่ เอาบ่ล่ะเฒ่า ถุงละ 10,000 ถุงละ 10
เอาเบิดนี่
เมื่อใส่แกง
เอาเบิดนี่ไง 50
ขูดตีนเรียบร้อย เมื่อได้แล้วบ่
เอาไปต้มไปแกงมัน
เมื่อนี้ 50,000 สูเหมาบ่
เออ
เอาเลย เหมาซอย
เหมาซอยนี่มั้ง
เอามาแกงบ่
ฮะ
ญาติว่าอยากมาแกงอยู่นั่นนะ
ให้เราเฮ็ดคนละทงละทง
จ้า จ้า
แล้วให้เราเฮ็ดกล่องละทง
มานี่มา
แนวนั้นเลยเนาะ
เอาใส่เด้อ
แนวนั้นเลยเนาะ เอาตาจะของผู้บ่าว
เอาไว้เฮ็ดนี่
อุ้ย มันมีของผู้บ่าวผู้บ่าวแล้วค่ะ
เด้ เฮาเลยบ่
หน่อไม้เด้อ หน่อไม้เด้อ หน่อไม้ไล่พี่น้อง
เฮาเลยบ่มีของแข็ง
เอาบ่เฮ็ด
แต่หน่อไม้นี่ได้แข็งกว่าได้โกโดอยู่หั่น
เฮ็ดแต่ 10,000 นั่นแหละ ขายแต่เช้า
เมื่อสิได้สอบมาสั่น
เฮ็ดมันงาม
ของเจ้ามันจะแข็งเหมือนกันเด้อ ของเจ้า
บ่มุน เฮ็ดไหนแข็งๆ
จับเพิ่นด้วยมันแข็งอะไรบ่
โอ้ย ก็บ่แข็งบ่ได้เลย อายุอานามก็บ่แม่นน้อยๆ
เอาช่วยนี่เด้อ เฮ็ดเด้อ
แข็งคักคือหยังนี่เด้อ ตอนนี้เลยแข็งคัก
เขาบ่เชื่อดอก
คักคือหยังนี่ตอน
อย่าแอแลแอแล ได้แล้วคนสิมาไล่กันเลยนี่สิไปตลาด
เอาซอยเฮาเด้อนี่
ฮะ โอ้ยสิเอาหลายค่ะ
โอ้ย เอาซอยนี่
ตาเลยได้นี่
30 นี่ที่กองนี่ที่รุดอยู่นี่
โอ้ อะไรแม่ปง
เอาเลยดิ
มันไม่ละข้าวกับมะแกงมื้ออื่น
นะ
มันยังแซ่บอยู่บ่
30 ก็ได้ในสี่กอง
เอาไปต้มไว้
หน่อไม้กับหน่อไม้ลาย เอ้า ไปปั่นกัน
Thank you จ้า
ทางใช้ผู้สาวเดี๋ยวกินไหนอยู่อันไหน
คือทางค่ายรถนั่นแล้ว
แต่จะแค่กระโดดบ่อยากได้นะ
ให้เอิ้นพ่อใหญ่ให้เอิ้นอ้ายล่ะ
เอิ้นไปได้ก็ได้
อ้าย เอารถให้น้องแล้ว
อ้ายนี่แห้งแข็งครับ
เอาอ้าย อ้ายผู้แข็ง น้องจนสั้น น้องตื่นความแข็ง
ขอบใจเด้อเอ้ย
เอาบ่
เอาละเด้ เสียใจแล้ว
เมาแต่หน่อไม้นี่แหละค่ะ เฮ็ดหากบ่เอาค่ะ เฮ็ดน่ะบ่เอาค่ะ
สองอันนี่สิแถมมาเด้อ ลูกมันบ่มี
เฮ้ย อย่าว่าเจ้าใส่บ่เบิดหั่นนั่น โห โห ไข่มันบ่แถมมาอ้าย <laughs> ไปตลาดนั่นต่ออยู่พี่น้องคะ มันบ่ได้ยอมนะคะ
ไปต่อเรื่อยๆ จ้ะ
แวะซื้อสุดท้ายข้าวจี่ปาเต้แซ่บก็ละ 10,000 บ่จ้า พี่น้องเอ้ย แวะละ 35 อีกแล้ว <coughs> เอ้า ซื้อค่ะ ซื้อมันพอ เงินยังบ่ทันเบิดบ่คะ ใช่ว่าเหลือเงิน 5,000 กีบ
เงินนะมันกีบแล้วออก
แล้วมันคือดีแท้ เอ้ย อันนี้เป็นตาแซ่บจริง อันนี้เป็นตาแซ่บ อันนี้จักพัน อุ๊ย อะไรเนาะ
จะเอาแล้ว
สิปาเต้เด้อ ปาเต้แซ่บๆ ของแม่ใหญ่แซ่บๆ ข้าวจี่หลัก 35 ฮะ เงินกีบเหรอ หาก่อนนะ จักพัน แวะซื้อปาเต้พี่น้องเอ้ย ขนมปัง อีกเหรอ หาก่อนนะ จะฟ้าว ก่อนละ 10,000 กีบ 10,000 กีบ ลงนี่แล้วก็แวะตลาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้จบส่ำนี้ หาฮอดบ้านก็สิประมาณทุ่มหนึ่งพุ้นละ โพดโพ ไปแต่เช้าฮอดค่ำ ยังหลายบ่เงินน่ะ มายืมแน่ปก ข้างในเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเลยเนาะ เป็นตู้อบเลยข้างใน ตู้อบขนมปังเลยเหรอ ขายบ่ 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 ขายบ่
แพงก็มีเด้อเจ้เด้อ
ใช่
มีบ่ มีบ่
มันออกแล้วบ่เป็นของข่อยได้นี่
โอ้ย หอยยังบ่น้อยเลย นี่เด้ มากินก็ดอกกระเดียแท้ แวะแล้วพี่น้อง แวะแล้ว แวะแล้ว หวาย กบกระหลาย
กบ ปลากับนี้
ปลาช่อน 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 แวะหม่องสุดท้ายเลยแหละพี่น้องเอ้ย กบเฮาคือว่ามีอยู่นะ ใส่เธอว่าสิออก
สองถุง 10,000 ก็ได้เด้อ หน่อไม้
นกเขา บ่แม่นนกเฮา ถุงเท่าใดอันนี้ หน่อไม้ต้มนี่
ถุงละ 5,000
อ๋อ สมานอใหญ่เลย
อันนี้หน่อไม้เขา
เนี่ยเจ้าคืออันถ่ายอันใกล้แท้หญิง เจ้าคือสิย่อคักแท้ ทำหมู่บ่
ถุงเท่าไหร่ละมัน
5,000 เอาบ่
บ่ พอแล้ว เดี๋ยวคือบ้านน้อย
5,000
10,000 ก็บ่ได้บ่
ฮะ 10,000 เหรอ ไหนล่ะเงิน 10,000 นี่เงินกูนี่
ว่าจะว่าหาปลาเหลือตัวเห็นเก่า
เกี่ยงไทยแปดถุง ในเรื่องเงิน 5,000
<laughs> จกใหม่อีกแล้ว จกใหม่อีกแล้ว
หักชื่อออกว่าเราเกิน 5,000
แม่นบ่คือ 10,000 จ้ะ แวะทุกหม่อง หม่องสุดท้ายนั่นแหละ ฮะ หมากไหม้บ่
เอาให้หมดเลยซะเด้อนี่เด้อ บ่ ให้หมดเลยซะนี่นะ
เออ เขาขาย กล้วยปิ้งค่ะ กล้วยปิ้ง ไปเมืออันนี้นั่น เพราะมาจากนะคะ ลูกเมืองเมืองฟ้าทำมือติดตาย ผัวหายหาวอนๆ อยู่บ่ โอ้โห
ทั้งผัวทั้งลูก แซดน้ำอยู่สุดสัว
เพิ่นให้ซีมบ่นี่นะ ซีมบ่นี่บ่ได้บ่แม่น <laughs> ซีมอันหนึงบ่
เอาเลยจ้าเราอะ
เอามันคือแข็งแท้ซั่น ต้มแล้วบ่
เอายังบ่
กินน้ำแก้บ่ได้อยู่
จังแม่นยากเด้
เขียด มีหมดทุกอย่าง
อ๋อ
นัดพันนะ
ได้
มันเป็นมะกอก
มันก็คล้ายๆ คือกัน
บ้านเฮาเอิ้นหมากอีหยัง เหรอ อันนี้ติมะกอนะ
อันนี้แหละเบิ่งหน้าหน่อย
นี่เหรอคือบักกอ มึงนี่บักกอเรื่องเนี่ย เอาละแม่หญิง เอาไปกับแก้มมื้อแลง
กินยังบ่ได้อีกนะ
เมื่อให้ผัวแกะให้ เมื่อให้ผัวแกะให้
ตู้ต้ม ต้มเท่านั้นจานเนาะ
สองบ่
ถุง อันเท่าใดอันนั้น แหน่
บอกอันเอา นี่ 9,000 นี่ รถไฟซะ เอามาเพื่อกินนั่นเลย
มีการต่อรอง เห็นใจแน่เนาะ เห็นใจแน่บอก ซื้อมาสุดทางเลย
ว่ากูมีเงิน 5,000
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ว่าเหลือ 3,000 บัดนี้ยังมีเงิน 5,000 อีกอยู่ เดี๋ยวเราใส่ถุงเลย ก็อร่อยอยู่ค่ะ ไป ไป พอ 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 กลับ กลับไปเลย มืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืด ถือเอาอันนั้นคือสิถือเอาดอกอันนี้ พี่เอาหน่อไม้เอาอันนี้ ไปแต่เช้าจนค่ำกึก จักได้อีหยัง <laughs> ว้าย ฮอดเฮือนจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย ไปแต่เช้าเท่าค่ำ ไปทำบุญเสร็จแล้วก็ไปเลาะฮอดสวรรค์กึกค่ะ โพดโพ บักโมบักแตง ไปขากลับลงมาก็เลาะอันซื้ออันนะ แถวอันนะข้างทาง ค่ะ บัดสิซื้อเพิ่นมาซื้ออันไดร์เป่าผมแพงเนี่ยค่ะ บัดไปกรุงเทพฯนะบ่ซื้อ ลืมค่ะ ของมันถูกนั่น อันใดนะก็อยากจะซื้อของแพง 1,000 พุ้นค่ะ เสียดายปะคะ <laughs> ที่วางรองเท้าค่ะ
แต่ถือก็มีอยู่ ไปซื้อของแพง
โอ้ย ได้ก็ได้ แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ไล่ค่ะ หน่อไม้ไล่ เอากล้วยปิ้งค่ะ แล้วก็มาอันซื้อถ้วยน้ำจิ้มสะอ่อนค่ะ ถ้วยน้ำจิ้มค่ะ ใบละ 3,000 กีบ อยู่ไอเต็ก นี่ไอเต็กค่ะ แล้วก็ค่ะ อุปกรณ์ครัวค่ะ อุปกรณ์การทำครัวค่ะ ซื้อมาให้ยายนีค่ะ แต่มันอันนี้มันเป็นของจีนพี่น้องเอ้ย แสนกว่า แต่ก็โอเคอยู่นะ มันหนา แสนเท่าไหร่วะ 108,000 กีบค่ะ แต่ว่าก็หนัก
ตะหลิวมีแล้วยังซื้อมาอยู่
เหรอ
แบบซื้อ
มันก็เกิดตาทนเนี่ย มันเพราะว่าอันนี้มันปกเป็นตา
แพง
ซื้อไปแล้วนะคะ ของใส่นะคะ เจซีเนี่ยเห็นของใส่แล้วสะอ่อน ถ้วยนั่นเนาะ ถ้าแม่นว่ามันอยู่ใกล้นะ ถ้วยมันก็นั่นถือ มันเป็นแต่ถ้วยเป็นตะแพงตะแพง ตะหลิว จ่องค่ะ
ได้กระทะใหม่แล้ว โอ้ย
เนี่ย ตาย จ่องแบบนี้มันก็จังทนแน่ ตักแกงได้
ถ้วยน้อยนะมีตั้งเท่าไหร่
กระยาถ้วยน้ำจิ้มเลือกได้ ได้แค่นี้ค่ะ โอเคอยู่ได้ มันหนัก มันหนา
คือบ่เอาหมอนสิ้นดาดปะ
หมอสิ้นดาด โอ้ ทำไมก่อน ก็หมดเงินละค่ะ นี่ ไปได้อันนี้แพงที่สุดนั่น
โอ้ย
ยาหัวมันซะ ซื้ออันเดียวนี่ เหลือใจเจ้าของไปกรุงเทพฯแล้วบ่ซื้อมาน่ะ
ซื้ออยู่กรุงเทพฯมันสิถือ อันดี
ก็ถือแม้ 200-300 มันก็ดี มันก็โอเค คันซื้ออยู่ไทยนั่น มาบ้านเฮานี่ยังมันก็แพงหมด โอ้ย เป็นค่ามืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย ตังค์ก็ไม่เหลือค่ะ เหลือเงินจักบาท <laughs> โทษ โทษ
ฉีกเลย
ฉีกแล้วแหละ อะโก
เออ ทอดไข่ก็สิง่ายเนี่ย
หมดเงินไปเกือบ 3,000 นะคะ <laughs> เบาๆ ค่ะ เออ กินน้ำทานน้ำเนี่ยแหละนะพี่น้องเอ้ย ไปทำบุญละกะ อยากได้อย่างเงี้ยก็ซื้อเอากับที่เฮาซื้อมากับเป็นของใส่ในครัวเฮือนเฮาค่ะ บ่ได้อันน่ะก็จำเป็นคือกันค่ะ โอ้ย เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าติดตามมื้ออื่นเช้าก็แล้วกันค่ะ 5 ฮอดวันก็จนตอนนี้ก็ทุ่มกว่าละ เมื่อยโพดโพ เมื่อยนำหนทางนี้ ลงมาเนี่ยหัวสั่นหัวคลอน เจ็บเบิดหลังนี่ ได้หยังกินแลงมาเนี่ย ไม่มีคนจบเหรอ
เขาอันนะบอกแกงหน่อไม้เขาได้หน่อย
แกงหน่อไม้เขาได้สิไปกินอยู่เฮือนหมู่พุ่นล่ะค่ะ หมู่ซุ่มอยู่นี่
คอยไปแกงเขาซื้อเขาไปกินกับสุขภาพ
เนาะค่ะ นี่ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีนะคะ ไปสอดแต่จะเช้าสอดค่ำจ้ะ ติดตามมื้ออื่นเช้ากันแล้วกันพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ แสนกว่าอันนี้กะ มีแต่ราคาแสนนะคะ